มาแล้วค่ะ วันนี้นะคะ เอาบรรยากาศในการเรียนการสอนดัดวอลลุ่มตัวต่อตัวที่จังหวัดชัยภูมิมาฝากนะคะ วันนี้ผู้เรียนนะคะ ชื่อว่าพี่ชนเดินทางมาไกลจากจังหวัดระยองเลยค่ะทุกคนก่อนอื่นนะคะ กิ๊กนะคะก็จะเริ่มสอนนะคะ การวิเคราะห์เส้นผมตัดแต่งทรงผมนะคะ ลงน้ำยาเช็คความยืดหยุ่นนะคะ ขั้นตอนการบำรุงการม้วนลอนคือสอนทุกขั้นตอนเลยค่ะ เคสนี้ใช้น้ำยายืดได้ดัดได้ของสามบวกสูตรแข็งแรงถุงสีเขียวนะคะ วันนี้นะคะเราจะดัดวอลลุ่มทรงโคเรีย S เพิ่มหรือลอนเกาหลีตัว S นะคะทุกคน พี่ชนนะคะบอกว่าเคยดัดเย็นไม่เคยดัดวอลลุ่มเลยกังวลมากๆว่าจะทำได้ไหมทุกคนถ้าใครมีพื้นฐานการดัดเย็นนะคะ การดัดวอลลุ่มทำง่ายมาก เพราะอะไรรู้ไหมเพราะแกนวอลลุ่มมันแกนเบอร์ใหญ่ค่ะทุกคน แกนใหญ่นะคะทำงานได้รวดเร็วทันใจนะคะม้วนง่ายมากนะคะ เพื่อนช่างหลายคนนะคะสงสัยนะคะว่าไม่มีพื้นฐานสามารถเรียนดัดวอลลุ่มได้ไหมเรียนได้นะคะ วันนี้กิ๊กแบ่งปันเทคนิคการดัดแบบไม่ใช้ความร้อนไม่ใช่การดัดเย็นด้วยนะคะ ช่อข้างล่างสุดกิ๊กใช้แกนดัดญี่ปุ่นนะคะ เดี๋ยวเรามาลุ้นกันค่ะว่าจะได้ลอนไหมเรียนดัดวอลลุ่มตัวต่อตัวนะคะ ผู้เรียนจะเป็นผู้ลงมือทำเองทุกขั้นตอนเลยนะคะ ใครนะคะไม่เข้าใจขั้นตอนไหนสามารถสอบถามได้เลยนะคะ มาเรียนที่จังหวัดชัยภูมิที่ร้านเสริมสวยกิ๊กบิวตี้ช็อปนะคะ บ้านวังวัด ตำบลกุดน้ำใส อำเภอจตุรัส จังหวัดชัยภูมิ หรือเพื่อนช่างคนไหนไม่สะดวกมาที่ชัยภูมิ ก็สามารถนะคะ ไปสอนได้ถึงที่ร้านได้เลยนะคะ พี่ชนนะคะ แจ้งว่าเคยเปิดร้านเมื่อ ยี่สิบ ปีที่แล้วนะคะ ตอนนี้นะคะ มาทำการเปิดร้านใหม่นะคะ ก็เลยอยากเรียนรู้เรื่องการดัดวอลลุ่ม และพี่ชนก็ยังมีข้อสงสัยเยอะแยะมากมายกับการดัดวอลลุ่มค่ะทุกคน พอได้มาเรียนนะคะ ก็ได้ปลดล็อกนะคะ ข้อสงสัยที่พี่ชนคาใจนะคะ ทุกคน แกบอกว่านะคะ วอลลุ่มนะคะ พี่ไม่เชื่อว่าช่างจะเป่าแห้งจบงานทุกคนนะคะ เดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะคะ ว่าวันนี้พี่ชนจะได้ความรู้จากการดัดวอลลุ่มตัวต่อตัวไปเยอะขนาดไหนนะคะ ทุกคน ที่ร้านกิ๊กนะคะ ใช้น้ำยายืดได้ดัดได้ของสามบวกและเชฟวี่นะคะ น้ำยานะคะ เป็นน้ำยานำเข้าสูตรเคราติน กลิ่นหอมไม่เหม็นเคมี สามารถยืดตรงถาวรได้ สามารถดัดดิจิตอลได้ สามารถใช้เทคนิค Mix and Match ดัดแบบไม่ใช้ความร้อนไม่ใช่การดัดเย็นได้ค่ะ ขั้นตอนการลงน้ำยาโกกสำคัญมากเลยค่ะทุกคน ลอนจะเด้งไม่เด้งนะคะ ดูที่การลงน้ำยาโกกได้เลยนะคะ ลอนแกนสีเหลืองคือแกนดัดเย็นญี่ปุ่นนะคะ เทคนิคแบบไม่ใช้ความร้อนกิ๊กแกะออกให้พี่ชนดูนะคะว่าได้ลอนนะคะ เมื่อไหร่นะคะที่ลงน้ำยาโกกแล้วลอนคายหายหมดเลยนะคะ แปลว่าเพื่อนๆทุกคนนะคะ ไม่สามารถลงน้ำยาเช็คความยืดหยุ่นได้ น้ำยาในการดัดวอลลุ่มสำคัญมากค่ะ ลอนจะสวยไม่สวยอยู่ที่การตัดผมของช่างนะคะ ส่วนลอนจะเด้งไม่เด้งอยู่ที่การลงน้ำยาเช็คความยืดหยุ่นนะคะ ทุกคน เมื่อเราลงน้ำยาโกกนะคะ เอาแกนออกเสร็จเรียบร้อยแล้ว จะนำลูกค้าไปสระผมด้วยแชมพูเคราตินของสามบวก และบำรุงด้วยสปาเคราตินของสามบวก ล้างผมลูกค้าให้สะอาดแล้วทำการเป่าให้แห้งสนิทเลยค่ะ ขั้นตอนนี้แหละค่ะที่พี่ชนบอกว่าไม่เชื่อว่าการดัดวอลลุ่มลอนเด้งๆนะคะ จะเป็นการเป่าแห้งจบงานนะคะ ทุกคนเดี๋ยวเรามาดูผลงานพี่ชนวันนี้กันนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ยืดโคนนะคะ ดัดปลายวอลลุ่มทรง Korea S Perm เมื่อผมลูกค้าเริ่มแห้งเราก็จะใส่ argan oil นะคะ ตัวนี้จะทำให้ลอนกระชับและลดความชี้ฟูของลอน เวลาถ่ายรูปมาผมลูกค้าจะนุ่มๆเงาๆเด้งๆเลยค่ะ การดัดวอลลุ่มที่ร้านกิ๊กนะคะ ไม่มีการรีดไดร์รีดหนีบม้วนลอนเพิ่มเติมเลยนะคะ เป็นการเป่าแห้งจบงาน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ ถ้าลูกค้าคนไหนอยากสนใจมาทำผมก็สามารถมาใช้บริการที่ร้านได้เลย หรือช่างคนไหนนะคะ อยากมาเรียนดัดวอลลุ่มเพิ่มเติม ก็ยินดีต้อนรับทุกคนเลยค่ะ เป็นยังไงบ้างคะทุกคนสวยไหมคะ เป่าแห้งจบงาน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ต้องขอบคุณพี่ชนมากเลยนะคะ ที่เดินทางไกลมาจากระยองเพื่อมาเรียนดัดผมตัวต่อตัวกับกิ๊ก ขอบคุณทุกคนที่รับชมคลิปวิดีโอด้วยค่ะ